ทุกอาชีพนะคะมีความสำคัญเหมือนกันหมดขอแค่เป็นอาชีพที่สุจริตเท่านั้นเองนะคะอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเนี่ยแหละค่ะคือความขยันความอดทนนะคะของผู้ที่ประกอบอาชีพขายสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบนี้นะค่ะ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนคนไทยทุกคนก็สามารถที่จะร่วมอุดหนุนกันได้นะคะหากผู้ค้ารายนั้นไม่ขายสลากเกินราคาในราคาใบละ
ใช่ค่ะ 80 บาท
80 บาทเท่านั้นนะคะซึ่งก็จะเป็นการช่วยชาติแล้วก็ช่วยเขาในการที่จะสร้างอาชีพให้เขามีรายได้
ค่ะ ใช่
ไปจุนเจือครอบครัวได้อีกด้วยนะคะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปกันที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่จังหวัดนครสวรรค์เขาสะสมสลากกินแบ่งรัฐบาลมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
2529 นับเวลาเนี่ยอยู่ประมาณ
ค่ะ
30 กว่าปีนะคะ
โอ้
ซึ่งเขาได้เก็บสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มีรายละเอียดของการพิมพ์นอกเหนือจากความสวยงามแล้วเขายังเก็บเพื่อให้ลูกให้หลานได้ศึกษากันต่อด้วยจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
ค่ะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลเหล่านี้เป็นของสะสมของนายประเสริฐติชพันธ์อายุ 49 ปี เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบลเกยชัย อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ หลังเก็บสะสมสลากกินแบ่งรัฐบาลมาตั้งแต่ปี 2529 นายประเสริฐเปิดเผยว่าเริ่มสะสมสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างจริงจังเมื่อ 31 ปีที่แล้ว ซึ่งสะสมเป็นงานอดิเรกพร้อมกับได้นำสลากกินแบ่งรัฐบาลที่สะสมไว้ออกมาให้ผู้สื่อข่าวได้ชม โดยก่อนที่จะเริ่มสะสมนายประเสริฐบอกว่าก่อนหน้านี้เห็นพ่อได้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นประจำ และมองว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลยังมีลวดลายพิมพ์ที่สวยงาม จึงเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เริ่มสะสมตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา โดยได้สะสมงวดละ 1-2 ใบแล้วแต่โอกาสแต่ส่วนใหญ่จะได้มาจากการขอจากเพื่อนๆ ที่ชอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยการที่จะขอนั้นก็ต้องรอโอกาสที่เหมาะสม เช่น ต้องรอจนกว่าเพื่อนจะตรวจรางวัลแล้วเสร็จ หากเพื่อนไม่ถูกรางวัลแล้วจะนำไปทิ้ง จึงค่อยขอมาสะสมไว้
ก็มันเป็นความชอบนะบางทีเราได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับ ลายน้ำหรือว่า เรามาดูตรงลายมันเนี่ยมันจะสวยแล้วทำให้เรารู้ว่าวัฒนธรรมสมัยก่อนมันเป็นยังไง แล้วอย่างประเพณีเป็นยังไงอย่างเงี้ยเราก็ได้เรียนรู้ด้วยว่าบางครั้งนี่คำขวัญของจังหวัดอื่น แล้วก็อย่าง คำโบราณนะเขาก็จะเขียนไว้ในนี้ผมก็ชอบอ่านไปเรื่อยอ่านไปเรื่อยแล้วลายสวยด้วยอีกอย่างมันก็เก็บไว้สวยดีครับ
แล้ววิธีการเก็บสะสมเราเก็บยังไง
ก็ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อนะก็จะขอเขามั่ง แล้วก็หาอะไรไปแลกเปลี่ยนเขาอย่างผลไม้อย่างเงี้ยรูปภาพถ้าเขาแปะตามห้องฝาผมก็จะเอารูปภาพไปเปลี่ยนให้เขาว่าเขาชอบแบบรูปภาพแบบไหน ก็เก็บมา ส่วนใหญ่ผมจะขอเขาแล้วก็ไม่ค่อยได้ซื้อเอง
ส่วนสาเหตุสำคัญที่สะสมสลากกินแบ่งรัฐบาลนายประเสริฐกล่าวว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกใบมีรายละเอียดของการพิมพ์จำหน่ายแต่ละครั้งมีภาพประวัติศาสตร์ประเพณีต่างๆคำขวัญของแต่ละจังหวัดภาพเครื่องลายครามและอื่นๆอีกมากมายซึ่งเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งของประวัติศาสตร์และอยากเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ศึกษาต่อไป ส่วนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดคือสลากเลขที่ 156428 สลากกินแบ่งบำรุงเทศบาลตรานาค 1 ส่วนใน 4 ส่วน 25 สตางค์กำหนดออกรางวัลวันที่ 5 ธันวาคม ปี 2479 และยังมีสลากกินแบ่งบำรุงเทศบาลราชรถกำหนดออกรางวัลวันที่ 26 มีนาคม ปี 2481 ซึ่งเป็นสลากที่นายประเสริฐหวงแหนเป็นพิเศษเนื่องจากเป็นสลาก4ส่วนและตัวเลขไม่ซ้ำกันขณะที่มีคนเคยมาเสนอราคาที่จะซื้อในราคา 40,000 บาทแต่นายประเสริฐไม่ขายเนื่องจากเห็นว่าเป็นสลากที่แปลกจึงอยากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เก็บไปเรื่อยๆนะ ก็คงยังไม่หยุดก็ตอนนี้ก็มีคนบริจาคมาเรื่อยๆก็ให้มาผมก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆก็มีบางคนที่มาขอผมก็ให้ไป ก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันแต่ส่วนใหญ่ก็จะให้ผมมา
นอกจากจะสะสมสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วนายประเสริฐยังบอกอีกว่าหากใครสนใจจะขอแลกเปลี่ยนสลากกินแบ่งรัฐบาลรุ่นต่างๆก็สามารถติดต่อแลกเปลี่ยนได้เช่นกันค่ะ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน